สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเกมคุณยายแกนนี่ภาคที่ 4 วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธทั้งหมดในเกมคุณยายแกนนี่ภาคที่ 4 กันเริ่มจากปืนเลเซอร์หากว่าเราต้องการปืนเลเซอร์นั้นเราก็ต้องหาวิธีออกจากที่นี่ก่อนเมื่อเราหาวิธีออกจากที่นี่ได้แล้วก็ให้เราตรงมาที่ห้องใต้ดินห้องใต้ดินชั้นล่างสุดอย่าลืมนะไปหาเพชรมาใส่ด้วยเมื่อเราหาเพชรมาใส่แล้วเราก็ให้เดินตรงไปพร้อมกับกุญแจโอนคีย์ให้เราเดินเข้ามาแล้วเราจะเจอกับประตูทางซ้ายให้เราไขเข้าไปได้เลยเสร็จแล้วก็ให้หยิบกุญแจทิ้งไปแล้วเราก็จะเจอกับปืนเลเซอร์นาโน ปืนเลเซอร์พลังแรงสูงมันสามารถที่จะยิงดาวอังคารให้แตกระเบิดได้ ยิงไปดาวอังคารระเบิดเลยครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวอาทิตย์มันก็ระเบิดตูมไปโก้คันแม้กระทั่งเจ้าหมาที่มันชอบร้องร้องน่ารำคาญก็ยิงจนเดี้ยงเดี้ยงเดี้ยงเป็นไงร้องดีนักร้องดีนัก ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายถ้าเจอปืนเลเซอร์พลาสมาอันนี้แล้วก็จะเดี้ยงครับเดี้ยงโอ้โห เดี้ยงครับแต่ว่าถ้าหากใช้ปืนนี้ต้องระวังหน่อยบางครั้งกระสุนมันจะด้านเอง สวยแล้วกระสุนด้าน <laughs> กระสุนด้าน <laughs> แต่ว่าถ้ามา reset ใหม่เราก็สามารถยิงได้อีกครั้งโอ้ย ยายพลาดไปเอง
อะไรกันเหรอ โอ้โห ตาไม่ทันได้มอง
หากว่าเราพบเจอใครที่ไม่ทันตั้งตัวหรือแอบอยู่ในกำแพงก็ให้เรายิงได้ทันที
โอ้โห ขนาดแอบดูยังเดี้ยงเลย
หรือแม้กระทั่งว่าเรายิงมั่วก็ยังโดน
โอ้ยแค่เข้าห้องน้ำก็ยังโดน
โอ้โหคุณยายถ้าเท่เอาไปอีกชุดหนึ่งครับ
อุ้ยมันยังซ้ำอีก
อาวุธที่สองปืนลูกซองคู่หรือช็อตกัน ถ้าหากว่าเราเจอกุญแจที่มีรูปเหมือนใบพัดไขลานให้เรานำมาที่ชั้นสองที่ด้านบนนั่นแหละมันคือกุญแจอาวุธปืนลูกซองของเราแต่ถ้าว่าเราต้องระวังเจ้าแดคูล่านอตฟาราตูด้วยนะ
เมื่อกี้ฉันเห็นใครกันนะที่จะมาเอาปืนลูกซองที่เราเก็บเอาไว้
ถ้าหากว่าเราต้องการปืนลูกซองเราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยเพราะเจ้านอตฟาราตูมันเฝ้าทางประตูทางเข้าอยู่มันจะนอตฟาราตูไปแล้วใครเราเดินตรงมาเฮ้ยมันไม่ได้ไปนี่มันแอบอยู่หลังประตูนั่นเองต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
นี่แกจะมาเอาปืนลูกซองของฉันเหรอ
ให้เราไขเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็จะพบกับปืนลูกซองที่มันถูกวางเอาไว้ แต่ว่านะมันจะมีคำท้าทาย
ยิงสิยิงให้โดนสิ
มินิเกมท้าทายเราต้องให้เรากดลูกกระสุนกดลูกกระสุนลงมาให้มากที่สุดกดมากเท่าไหร่มันก็ใช้ได้แค่2นัด เราจะต้องจัดการเจ้าเกมคุณยายเจ้าเกมคุณยายที่มันท้าทายเรานี่
ยิงให้โดนยิงให้โดนเจ็บจริงก็ยิงให้โดนสิ
เราจะต้องยิงให้โดนนี่แน่โดนแล้ว
ยิงจริงก็ยิงให้โดนสิ
เราจะต้องยิงให้โดนยิงขนาดยิงใกล้ๆขนาดนี้ก็ยังไม่โดน
ยิงให้โดน
อะไรกันปืนลูกซองอันนี้อุตส่าห์ได้ปืนลูกซองมาทั้งทีนี่แน่คราวนี้ต้องโดนแน่เฮ้ยไม่โดนอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นปืนลูกซองนี้ของปลอมหรือเปล่า
ยิงให้โดนสิ โดนแล้ว
ถ้าว่าเรายิงโดนเราก็จะได้กุญแจมานั่นเองมันจะมีกุญแจอยู่ด้านบนแต่ว่าฤทธิ์ของปืนลูกซองนั้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะมันสามารถที่จะยิงคุณยายได้ปิวติ้วไปเลยครับดูอีกครั้ง
โอ้ยยายหมุนได้ เกิดอะไรกันขึ้นปืนลูกซองของเราได้ถูกขโมยไปเหรอ
นี่น็อตฟาราตุ
โอ้โอ้ โอ้เดี้ยงเลยเดี้ยงเลยนี่แกทำอะไรนัดฟาราโต
โอ้ยปืนโคตรแรงไม่ว่าจะยิงตรงไหนก็แรงก็เดี้ยงไปหมด
มันแรงจริงๆปืนในภาคสี่นี้ เราไม่น่าเก็บเอาไว้เลย
ใช่แล้ว